สวัสดีครับท่านผู้ชม หากพูดถึงสงครามจากการรุกรานของรัสเซียต่อยูเครนที่ผ่านมา สาม ปีกว่า จริงอยู่ครับว่าชาติตะวันตกช่วยเหลืออาวุธให้กับยูเครน แต่หากพูดถึงพิสัยและความหนักหน่วงของอาวุธ ยูเครนมีความเป็นรองต่ออาวุธของรัสเซียเป็นอย่างมากครับ แถมยังมีข้อจำกัดในการโจมตีต่อเป้าหมายในรัสเซียอีก ซึ่งในช่วงต้นของสงครามมาถึงช่วงกลางของสงคราม ยูเครนแทบจะไม่มีขีปนาวุธพิสัยไกลใช้โจมตีตอบโต้เข้าไปในดินแดนรัสเซียได้เลยครับ นั่นทำให้รัสเซียมีกำลังกองหนุนจำนวนมากหลั่งไหลเข้าโจมตียูเครนตามยุทธวิธีคลื่นมนุษย์ และทำให้รัสเซียต้องเอาผู้คนมาละลายกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วกว่า หนึ่งล้านคนในทางกลับกัน การต้านทานกำลังรบมากมายขนาดนั้นได้ โดยเสียพื้นที่ราว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศทั้งหมด ก็ถือว่ายูเครนเก่งมากแล้วครับ และหากยูเครนมีเวลาที่จะพัฒนาอาวุธเอง แอดมินคาดว่ายูเครนจะมีอาวุธที่ใช้โจมตีทุกพื้นที่ของรัสเซียได้อย่างแม่นยำและหนักหน่วง ซึ่งการเปิดเผยถึงขีปนาวุธใหม่ของยูเครน นั้นอาจสามารถสร้างความกังวลให้กับรัสเซียได้ไม่ใช่น้อยครับ และอาจทำให้เกิดการเจรจาที่ง่ายขึ้นบนโต๊ะเจรจาสำหรับเซเลนสกี้ ซึ่งล่าสุดได้มีคลิปวิดีโอการเผยแพร่การทดสอบยิงถล่มเป้าหมายในรัสเซียจริงของขีปนาวุธ Flamingo คลิปดังกล่าวแสดงให้เห็นครับว่ามันถูกยิงจากแท่นยิงภาคพื้นดินโดยการส่งจากรางด้วยจรวดหรือระบบ Rocket Assist Take Off หรือ อาร์ เอ ที โอ ช่วยเพิ่มความเร็วของยานจากฐานปล่อยพื้นดินที่หยุดนิ่ง คล้ายกับการปล่อยโดรนคาร่าของอิหร่าน แต่มีขนาดใหญ่กว่ามากครับ ขีปนาวุธ Flamingo ได้เข้าสู่สายการผลิตของบริษัท Fire Point ของยูเครนแล้ว นั่นก็คือยูเครนจะมีขีปนาวุธชนิดนี้ ยิงโจมตีเป้าหมายที่ห่างไกลในรัสเซียอย่างไม่จำกัด โดยคาดว่าพวกเขามีกำลังการผลิตอยู่ที่ ห้าสิบ ลูกต่อเดือน ขีปนาวุธ Flamingo จะมีความคล้ายคลึงอย่างมากครับ หรืออาจจะเหมือนกันทุกประการกับการออกแบบขีปนาวุธร่อนที่เรียกว่า เอฟ พี ห้า ของบริษัท Millennium Group บริษัทด้านการป้องกันประเทศของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ร่วมกับอังกฤษ ซึ่งเคยลงนามความร่วมมือกับยูเครนในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีระยะยิงอยู่ที่ สามพัน กิโลเมตร หัวรบขนาด หนึ่งพัน กิโลกรัม ความเร็วสูงสุด ห้าร้อยเก้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วเดินทางที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง ห้าร้อยห้าสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมง หรือราวถึง เก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นำวิถีด้วยระบบ จี พี เอส จี เอ็น เอส เอส ไอ เอ็น เอส มีระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณในการยิงด้วย Flamingo ยังมีลักษณะคล้ายคลึงกับจรวด วี หนึ่ง ของนาซีเยอรมนีที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีการผลิตออกมามากกว่า สามหมื่น ลูก ช่วงนั้นถือว่าเป็นนวัตกรรมของสงครามที่เข้าโจมตีอังกฤษ โดยเฉพาะลอนดอนและแอนเวิร์ป จนทำให้สัมพันธมิตรต้องเปลี่ยนแนวทางการป้องกันอาวุธประเภทนี้ ซึ่งคาดว่าการที่ยูเครนสามารถผลิตจรวดร่อน Flamingo ได้จำนวนมาก และมีขีดความสามารถที่เหนือกว่า บี หนึ่ง ของนาซี นอกจากนี้ ผู้เชี่ยวชาญยังได้เปรียบเทียบขีปนาวุธ Flamingo กับขีปนาวุธ เอ็ม จี เอ็ม สิบสาม ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นขีปนาวุธร่อนแบบยิงจากพื้นดินความเร็วต่ำกว่าเสียงอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด วี หนึ่ง ของเยอรมนีตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า มันถูกส่งไปประจำการโดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาทั่วยุโรปตะวันตก โดยเล็งเป้าหมายไปที่สหภาพโซเวียต ขีปนาวุธชนิดนี้มีวิสัยการยิงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ไมล์หรือราว สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร และยิงได้จากรถพ่วงหรือจากบังเกอร์ใต้ดินในลักษณะเดียวกัน อย่างไรก็ตามครับ ด้วยระยะยิงไกลถึง สามพัน กิโลเมตร ที่แม่นยำ และน้ำหนักหัวรบมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม จะทำให้ทุกพื้นที่ในรัสเซียตอนกลาง ตกอยู่ในอันตรายรวมถึงกรุงมอสโกเมืองหลวง และเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก บ้านเกิดของปูติน เมืองใหญ่อันดับสองของประเทศ ขีปนาวุธ Flamingo อาจยิงไกลได้ถึงบางส่วนของไซบีเรียอีกด้วย นอกจากนี้ครับ สิ่งสำคัญคือด้วยต้นทุนที่ต่ำ การผสมผสานโดรนเข้ากับขีปนาวุธทำให้โดรนขีปนาวุธขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจ็ตชนิดนี้ สามารถบินที่เพดานบินต่ำ สามารถเจาะทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียที่มีปัญหาอยู่แล้ว ถูกเจาะได้มากขึ้น แถมโดรนของยูเครนยังมีโดรนล่อเป้าอยู่อีกมากมาย ซึ่งรัสเซียคงแก้ปัญหานี้ไม่ทันอย่างแน่นอน หากจะรบกันกับยูเครนต่อไป ก็จะทำให้ตนเสียหายหนักกว่าที่เป็นอยู่เช่นกัน การปรากฏตัวของ Flamingo ตอกย้ำถึงความสามารถของยูเครนในการคงไว้ซึ่งอาวุธใหม่ๆ ที่มีพลังทำลายล้างสูงยิ่งขึ้น รวมถึงคุกคามเป้าหมายในพื้นที่กว้างใหญ่ของรัสเซีย เรื่องนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจเครมลินครับว่า หากยูเครนเลือกที่จะทำเช่นนั้น และหากสามารถเพิ่มการผลิต Flamingo ได้ ยูเครนก็จะสามารถยิงขีปนาวุธถล่มเมืองต่างๆของรัสเซียได้ เช่นเดียวกับที่มอสโกทำ ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงได้อย่างมาก ยังคงต้องรอดูว่า Flamingo จะสามารถบรรลุศักยภาพที่เห็นได้ชัดของมันได้หรือไม่ นอกจากการพัฒนาเทคโนโลยีให้สมบูรณ์แบบแล้ว สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง คืออุตสาหกรรมของยูเครนจะสามารถผลิตอาวุธเหล่านี้ออกมาได้มากน้อยเพียงใด อย่างน้อยที่สุดการปรากฏของขีปนาวุธร่อนนี้ก็เป็นเครื่องย้ำถึงความเฉลียวฉลาดของยูเครนในการนำเอาอาวุธใหม่ๆมาใช้รับมือกับการรุกรานของรัสเซีย การเปิดตัวของขีปนาวุธดังกล่าวยังเกิดขึ้นในช่วงที่ทรัมป์พบกับปูตินที่阿拉สกาซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนครับการโชว์อาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายของรัสเซียได้อย่างอิสระโดยไม่มีข้อจำกัดเช่นการโจมตีฐานทัพเครื่องบินรบทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์และสนามบินอื่นๆที่ยูเครนได้โจมตีไปแล้วด้วยวิธีการต่างๆรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและศูนย์กลางโลจิสติกส์สำคัญซึ่งขณะนี้ถูกโดรนของยูเครนโจมตีโดยที่ผ่านมายูเครนใช้โดรนที่มีน้ำหนักหัวรบราว สามสิบ กิโลกรัมเท่านั้น หากใช้หัวรบขนาด หนึ่งพัน กิโลกรัมก็ลองคิดดูครับว่าจะเกิดผลร้ายแรงแค่ไหนซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธได้ตั้งข้อสงสัยครับว่าการโจมตีครั้งล่าสุดต่อเรือขนส่งอาวุธที่ท่าเรือริมทะเลแคสเปียนของรัสเซียโดยเรือบรรทุกสินค้าที่ถูกโจมตีคือเรือพอร์ตออยาสี่หนัก สี่พันเก้าร้อย ตันที่ถูกจมลงนั้นอาจเป็นฝีมือของโดรนขีปนาวุธแบบ Flamingo เรียกว่าขีปนาวุธนัดเดียวก็สามารถจมเรือบรรทุกสินค้าได้ทั้งลำหากเป็นสะพานไครเมียป่านนี้ก็คงขาดเป็นสองท่อนแล้วครับ ซึ่งนั่นถือเป็นคำขู่สุดท้ายของยูเครนเช่นกันหากปูตินไม่ยอมเจรจา ซึ่งในวันเดียวกันนั้นครับที่มีการถล่มเรือสินค้าและการพบกันของปูตินกับทรัมป์ก็มีรายงานแปลกๆนั่นก็คือการบินลาดตระเวนของเครื่องบินแบบ พี แปด โพไซดอนของสหรัฐอเมริกาบริเวณทะเลดำใกล้กับไครเมีย รายงานระบุครับว่าเครื่องบินลำดังกล่าวซึ่งขึ้นบินจากฐานทัพอากาศชิโกเนลล่าในอิตาลีได้ลาดตระเวนบริเวณทางตะวันตกของชายฝั่งดินแดนคลาสโนดาและใกล้ช่องแคบเคิร์ตเป็นเวลาหลายชั่วโมงนั่นถือครับว่าเป็นข้อความขู่ไกลๆของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันที่พร้อมจะชี้เป้าและส่งสัญญาณลิงก์สิบหกเพื่อให้ยูเครนรับรู้สถานการณ์ของเป้าหมายตลอดจนระบบป้องกันทางอากาศรอบๆเป้าหมายดังกล่าวโดยหากกล่าวโดยสรุปนั้นก็คือขีปนาวุธ Flamingo คือจุดเปลี่ยนที่ฟรีดริช เมิร์ซนายกรัฐมนตรีเยอรมนีได้กล่าวไว้ครับท่านผู้ชมและนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ